สวัสดีค่ะ สวัสดี วันนี้เราก็อยู่กับ
อย่าต้องให้ทำหน้าลายๆใส่เนาะต่อหน้าคนเยอะ
ทำไง ทำไง วันนี้เราก็อยู่กับคุณแม่นะคะ แล้วก็เพิ่งพาคุณแม่ไปรับรางวัลเอ่อรางวัลอะไรคะคุณแม่
ๆรางวัลพิฆเนศวร
รางวัลพิฆเนศวรนะคะนี่สวยงามมากเลยนะคะ
นี่นี่
ซึ่งเป็นรางวัลเอ่อเขาเรียกว่า
รางวัลที่ทรงอันทรงเกียรติมากกับต้น
ทรงเกียรติ กับครอบครัวและตระกูลเรา เพราะว่าด้วยความที่เราอ่ะนับถือพ่อพระพิฆเนศด้วยใช่ไหมแล้วก็ด้วยความที่เราจำได้ไหมที่บอกว่าจะเผยแพร่พ่อ
อืมอืม
พอพูดปุ๊บได้รางวัลเลยสะพรึงแบบ
อืม อ๋องงมาก
งงมากเลยอะค่ะ คือ
อืม
คือจะบอกว่า
คือก่อนหน้านี้คือนานนานหลายหลายนานและหลายหลายเดือนเราเคยคุยกันอยู่เสมอว่าอุ้ยแกฉันอยากได้รางวัลแบบพิฆเนศวรนะถ้าในแบบถ้าในชีวิตมีโอกาสได้รับรางวัลก็คงดีเนาะคือคือพูดแบบไม่ได้คิดจะได้หรอกนะคือว่าคืออยากได้เองไปงั้นแหละแล้วอยู่ๆแบบว่าอุ้ยเขาติดต่อมาให้มารับแบบอุ้ยแบบนี่แบบขนลุกมากเลยอะแบบ
ใช่ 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 อ่ะมานี่มานี่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเขาก็มาแบบยืนถ่ายรูปกันตรงที่เราพูดอะเนาะ
ไม่ใช่คนไทยอะ
เสร็จปุ๊บก็ได้มาแบบว่าแบบภูมิใจนะคะ
ไม่เลย
แล้วก็ดีใจมากนะคะ
เออแล้วก็ดีใจมากที่ได้รับรางวัลนี้
แล้วก็ ใช่ดีใจมากที่ได้รับรางวัลนี้วันนี้เซญ่าก็เป็น feel แบบว่า แต่งตัวแบบท้าลมหนาวนะคะบางคนบอกว่าอุ้ยทำไมพี่เซญ่าโป๊จัง มันก็ไม่ได้โป๊อะไรมาก
อุ๊ยอะไร <laughs> นี่จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะอันนี้เป็นของขวัญวันเกิดเอ
อ่าใช่เป็นของขวัญก็แบบว่าใครแบบร่วมแสดงความยินดีกับคุณแม่ก็ไม่ยากนะคะ
ออันนี้เป็นของขวัญวันเกิดโอ้ย
กดไลค์แล้วก็คอมเม่นต์รูปหัวใจมาหนึ่งดวง
ใช ใช่ขอบคุณค่ะ
เพื่อเป็นการแบบว่าแสดงความยินดีด้วยกับคุณแม่นะคะ
แสดงความยินดีด้วยนะคะค่ะ
และเซญ่าก็ดีใจนะคะ ที่เออคุณแม่ได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่
เพราะว่า แล้วมันเหมือนเป็นการตอกย้ำเข้าไปอีกว่าบารมีพ่อพระพิฆเนศอ่ะมีอยู่จริงแล้วก็
เออนี่พ่อพ่อประทานให้มานะเนี่ยประทานมา
มัน ใช่เป็นการตอกย้ำเข้าไปอีกว่าการที่พอเราเผยแพร่ปุ๊บเราก็ได้อะไรแบบเนี้ยมาอยู่ที่บ้านอีกอ่ะเข้าใจปะอืม
โอ้มันไม่น่าเชื่อเลยมันขนลุกมากจริง
ใช่โอเคค่ะ
ยอดอืม
ก็มีอะไรอีกไหม
ก็ไม่มีอะไรก็ขอบคุณ
ไม่มีอะไรก็พอค่ะ เพราะว่านี่จะคุยกับแฟนคลับ
โอ๊ยเดี๋ยวกูไปคุยกับกูกันเองก็ได้
โอเคนะคะ มาคุณแม่ถ่ายรูปชุดให้หน่อยค่ะ ถ่ายแบบ close up ชุดให้หน่อย ไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ มองเห็นไหมอ่ะอ๋อ อ่าอันนี้ก็เป็นชุดแบบอะไร feel อย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ ย่าไปแล้วนะคะ เจอกับย่าได้นะคะ ติดตามได้ที่ Facebook ย่าเลยค่ะ โอเค เอแคไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ใครว่าวันนี้ย่าสวยกดไลค์เดี๋ยวนี้